นะคะเราจะมา บอกนะคะว่าน้องสโนว์คิงทั้งหมดนี้นะคะ มีกี่ตัวแล้วก็แต่ละตัวเป็นหน้ายังไงนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวนี้นะทุกคน น่าจะอ้วกเลย ตัวจะอ้วกนะทุกคน คือตัวที่หนึ่งนะ ตัวสีขาว แล้วก็ตัวที่สองนะคะ เป็นตัวมองบนนะ เอ้ยไม่ใช่นะคะทุกคน คือตัว เฉยๆนะคะ ฮัลโหล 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 แล้วก็ตัวที่สามนะคะ คือตัวมึนหัว มึนหัวนะทุกคน ยูฮูตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ก็คือ ยิ้มนะทุกคน ยิ้มแบบปากเล็กๆนะทุกคน ตัวต่อมาคือขำนะ หัวฮะหัวหัว หัวหัว และนี่คือตัวที่คล้ายๆ ตัวนั้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ อันนี้เขาจะปากกว้างกว่า แล้วก็ตัวสีดำที่หายากมากเลยนะคะทุกคนนี่ หายากมากเลยนะคะ แล้วก็หน้า หน้าโกรธนะคะ นี่หน้าโกรธจิ๊กจิ๊กจิ๊ก แล้วก็ น้องแบบหิวอะ เลียปลิบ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  แล้วก็น้องร้องไห้ นะคะทุกคน <laughs> แล้วก็น้อง หน้าบึ้ง น้องหน้าบึ้งนะ แล้วก็น้องมองบนนะคะทุกคน นี่ แล้วก็น้อง แบบหลงรักเลยอะรักเลย นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดมี 13 ตัวนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ใน ตัวคลิปนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ บ๊ายบาย